ครับพบกับเรานะครับ คู่รักพาแซบนะครับ วันนี้จะมาต้มไก่ให้พี่น้องกินนะครับ วัตถุดิบเราก็มีอย่างซี่แหละครับ มี ใบมะกรูด มี ข่ามีตะไคร้นะครับ หอมผักซี่นี่ก็เป็นไก่นะครับ มื้อนี้ อีกคนหนึ่งบ่มากอ่ะ เป็นมือกล้องครับมื้อนี้ใส่เชฟใหญ่เฮ็ดให้กินครับ ถ้ามีพริกแห้งก็สิตำพริกด้วยครับสิตำพริกเฮ็ดสูตรโคราชให้กินครับ มื้อนี้ก็เอาสูตรไทยๆไปก่อนนะครับคือว่าบ่ได้ซื้อพริกแห้งมาบ่ได้ตำพริกก็เอาสูตรไทยๆนะครับมื้อนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ เสียสูตรลาวย้วนให้กินครับมื้อนี้ เคยอยู่ในครัวลาวย้วนมาก่อนครับก็สิเฮ็ดจังซี่ให้กินนะครับเด้อพี่น้องนะครับเด้อ รอน้ำเดือดนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาชมน้ำกันนะครับเด้อ อันนี้เป็นไก่เหนียวครับ บ่แม่นไก่บ้านหรอกครับไก่เหนียว รอน้ำเดือดสักครู่ด้วยครับเด้อ น้ำเฮาก็เดือดเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อันดับแรกใส่ตะไคร้นะครับตะไคร้ครับ ตะไคร้ครับวัตถุดิบบ้านเฮาล่ะครับจวดเลยพี่น้องจวด ตามด้วยข่าครับจวดเลยพี่น้องบัดนี้ ตามด้วยใบมะกรูดครับ รอมันจักหน่อยครับให้กลิ่นมันระเหยขึ้นมาก่อนครับไก่นะครับพี่น้อง ต่อไปก็ใส่บักขามเปียกด้วยครับบักขามเปียกบ้านเฮา เราก็เอาไก่ลงเลยนะครับไก่ ลงเลยครับพี่น้องจวดบัดนี้ ไก่เหนียวครับพี่น้องไก่เหนียวครับจวดเลยครับพี่น้องบัดนี้ เราก็ปล่อยมันเดือดให้มันสุกเลยนะครับ กระว่างรอให้ไก่สุกนะครับผมก็ ขอบคุณท่าน ผู้ชมนะครับที่มารับชมรับการติดตามนะครับ ก็ให้ฝากแชร์ไปหลายๆครับกดติดตามนะครับอันใดบ่ดีก็เข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ สิ่งใดบ่ดีสิได้ปรับปรุงครับ ระหว่างรอการ ไก่สุกครับไก่เหนียวนี่เป็นไก่สุกยากครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็เรามีช่อง YouTube นะครับต้อมแอนกล้วยนะครับ
คู่รักพาแซบ
คู่รักพาแซบต้อมแอนกล้วยนะครับโอ้ขอโทษนะครับพี่น้องครับเว้าผิดครับ กะไก่ตอนนี้ก็สุกแล้วเด้อครับมาการปรุงอาหารนะครับ นี่ครับน้ำปลาธรรมดาเฮานี่แหละครับ แล้วแต่คนมักเข้มบ่เข้มนะครับพี่น้องปกติอยู่ซ้ำนี่ก็ใส่ทัพพีหนึ่งครับ ผงชูรสครับผงชูรส ใส่ไปเลยครับใส่หลายแซ่บหลายครับใส่เลยครับใส่เลย รสดีครับรสดีครับรสดีครับ ใส่เลยครับ ตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วนะครับเหลือวัตถุดิบเดียวคือว่าใส่หอมผักชีครับแล้วก็ พริกผงไปห้อยตอนกินนะครับพี่น้องครับ ใส่หอมผักชีครับบัดนี้โรยหนาเลยครับ รสชาติได้แล้วครับพี่น้อง ใส่ไปเลย บัดนี้ก็คนพี่น้องเอ้ย ถอดปลั๊กพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาเบิ่งตอนไก่ตอนสุกครับเนื้อขาวครับ เนื้อขาวไก่บ้านครับไก่เหนียวแต่ว่าหัดต้มแซ่บขัวแซ่บครับ มื้อนี้เฮาก็สำหรับมื้อนี้เฮาก็ขอลาไปก่อนนะครับกับคู่รักพาแซ่บ ถ้าชอบก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมนะครับ วันนี้พวกเรา ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ